สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็นดวงแรนดอมนะคะ วันนี้นะนะคะ พี่นุ้ยได้มาทำในหัวข้อนะคะ เรามาเช็คพลังงานความในใจของคนที่เข้ามาพบมาเห็นมาเจอคลิปของพี่นุ้ยในวันนี้กันหน่อยนะคะ ว่าทุกคนคิดอะไรอยู่แล้วจะประสบความสำเร็จไหมในด้านความคิดของทุกคนนะคะ เป็นดวง ดวงดวงโดยรวมนะคะ เป็น แรนดอมนะคะ ไม่สามารถตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้นะคะ ฟังเพื่อเป็น guideline เพื่อความบันเทิงนะคะะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยเนาะนะคะ คลิปนี้ขอให้ คนที่เข้ามานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นุ้ยในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะขอเช็คพลังงานทุกคนว่า ทุกคนกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วกำลังจะเป็นไปในทิศทางใดหรือจะเป็นไปในทางที่ดีได้มากน้อยแค่ไหนเนาะนะคะ ขอเช็คนะคะ ออกมาเลยเนาะสามใบนะ อ่าได้มาแล้วสามใบนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันเลยว่าความในใจของคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ ใบแรกขึ้นมา ตอนนี้นะคะ ตัวตนของคุณในใจของคุณกำลังคิดเบื่อ หรืออ่ากำลังคิดในสิ่งที่เรากำลังอยากได้ ตอนนี้เหมือนเราฟิกอะไรมากๆ เหมือนเรากำลังรอคอยอะไรนะคะ สี่ถ้วยขึ้นมาบางคนอาจจะรออะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วยังไม่ได้ดังใจ หรือบางคนนะคะ ต้องการที่จะทำในสิ่งที่ทำแต่เรายังไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้ หรือบางคนก็กำลังเบื่อหน่ายในชีวิต หรือเบื่อหน่ายในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เพราะเป็นสี่ถ้วยเนาะ สี่ถ้วยอาจมีความเครียดความในใจนะคะ ในปัญหาในเรื่องความรักได้ หรือปัญหาเกี่ยวกับอุปสรรคในทุกๆด้านเนาะ มันเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยคือความเบื่อหน่าย เราไม่เปิดรับฟังกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆนะคะ บางครั้งเนาะในใจที่เราคิดเนี่ยนะนะคะ เราต้องยืดหยุ่นให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็มองถึงสิ่งรอบข้างนะคะ เพราะว่าสิ่งรอบข้างที่เรามองเนี่ยมันยังมีสิ่งที่ดีๆคอยยื่นให้กับเรา ยื่นโอกาส ยื่นประโยชน์ ยื่นสิ่งใหม่ๆให้กับเราอยู่ ให้เราเปิดใจรับตรงนั้นนะคะนะ ดูดูดูแล้วเหมือนคุณในใจคุณเหมือนเหมือนกับคุณยังไม่ยอมพร้อมที่จะรับอะไรสิ่งใหม่ๆเนาะ เหมือนกับคุณแบบนิ่งเฉย เพิกเฉย หรือ ปล่อยให้การเวลาหรือปล่อยปล่อยในบางสิ่งบางอย่างอะไรแบบนี้เนาะ คาราคาซัง หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ เป็นการที่ยังไม่ตัดสินใจ หรือเป็นการที่ฟิกในการรอคอยแบบเร่งด่วนอะไรประมาณนี้นะคะ ตีได้เป็นสองอย่างนะนะคะ อืม ขอใบที่สอง เนี่ยบางคนอาจจะกำลังรอเงินนะ บางคนอาจจะคิดถึงเรื่องการเงินอยู่ หรืออ่าเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง เกี่ยวกับเรื่องอ่าวิสเนสการเงินการทองการลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะกำลังคิดกำลังรอกำลังคิดถึงเรื่องการเงินเนาะนะคะ คนที่เข้ามาเนาะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ อ่านะคะไพ่ถ้วยบอกแล้วเนาะราชินีถ้วยขึ้นมานะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันจะสมหวังนะ ความในใจของคุณ ถ้าคุณรอคอยอะไร มันจะสมหวังนะคะ สมหวังแต่ต้องใช้เวลานะคะ ใช้เวลาหน่อยเพราะราชินีถ้วยขึ้นมา ถือถือถ้วยขึ้นมาคือรางวัลแห่งความชนะ แต่ต้องใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะคะ เราไม่รีบร้อนต้องต้องปล่อยวางให้กับตัวเองและยืดหยุ่นเวลาให้กับตัวเอง โดยไม่ฟิกกับตรงนั้นเยอะนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จดังใจหวังนะคะ คลิปนี้ยังไงแล้วพี่นุ้ยก็ได้จบไปเพียงเท่านี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ